สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับ วันนี้จะมารีวิวติดตั้งเกจ LUFI XF นะครับนี่ LUFI XF นะใน Toyota PRIUS นะครับ รถคนขับ PRIUS เนี่ยหลายคนสงสัยว่าคันนี้รถเป็นรถ PRIUS เนี่ยเป็นรถไฮบริดจะใส่เกจได้ไหมนะอ่ะคันนี้ใส่ได้นะครับนี่รีวิว นี่นะครับ PRIUS ไฮบริดนะครับสตาร์ทรถนะ อ่า คือหลายคนสงสัย ว่ารถเขาแบบเป็นรถไฮบริดสามารถใส่เกจวัดได้ไหมเพราะว่าไปใส่ยี่ห้ออื่นมามันใส่ไม่ได้อ่าอันนี้คลิปนี้จะมารีวิวว่าใส่ได้แค่นั้นเองครับไม่มีอะไร อันนี้เป็นของ Lufi นะครับ ติดตั้งอยู่ในรถ PRIUS ไฮบริดนะครับ นี่นะครับรีวิวให้ดูชัดเจนว่า ติดตั้งใน PRIUS ไฮบริดได้นะครับ นี่ ใช้งานได้ปกติเลยนี่นะครับ เปลี่ยนหน้าได้นะครับ เปลี่ยนหน้าได้ห้าหน้านะครับ อ่านี่นะครับ สวยงามสวยงามนะครับ เปลี่ยนค่าในช่องต่างๆได้นะครับ สลับค่าได้ว่า อยากเปลี่ยนค่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเปลี่ยนค่าได้หม้อนงหม้อน้ำเปลี่ยนได้หมดนะครับ เปลี่ยนได้หมด ครับค่าเยอะมากเลยนะครับ สลับค่าได้ดูค่านะครับผม PRIUS ไฮบริดนะครับ ใส่ Lufi นะครับผมนี่นะครับ ดูได้หลายค่า เอ เอฟ ก็มีนี่ เอ เอฟ โอ ทู ก็มีนะครับ โอ ทู Oxygen Sensor นะครับ Engine Load ก็มีนะครับ วัดได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าค่านะครับ ยี่สิบ กว่าค่าในตัวเดียวนะครับนี่พวกเปอร์เซ็นต์คันเร่งเปอร์เซ็นต์ลิ้นมีหมด อ่ะ โอเค เอาหม้อน้ำก่อน ลูกค้าอยากดูหม้อน้ำนะครับ มีหม้อน้ำแปดสิบแปดองศา แล้วก็ดูหม้อน้ำได้นะครับ สวยงามนะครับ เปลี่ยนสีตัวเลขตัวหนังสือได้นะครับ ตอนนี้ตัวเลขสีแดงอยู่ใช่ไหม เราไม่ชอบสีแดงเราก็เปลี่ยนได้นะครับนี่เปลี่ยนได้หมดทุกอย่างนะครับ จะมีบอกว่าเราเปลี่ยนค่าอะไร อ่าเนี่ยสีขาวละสีชมพูละนี่ตัวเลขเห็นไหมเปลี่ยนสีได้นะครับ ใครชอบสีอะไรก็เลือกเอาเลยครับ ตามใจชอบนะครับผม เปลี่ยนได้ทุกช่องนะครับ สวยงามนะครับ รองรับรถไฮบริด PRIUS ไฮบริดนะครับ ติดตั้งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าครับพอดีลูกค้าเขาไปลองเกจ รุ่นอื่นมาแล้วกัน ผมก็ขายรุ่นนั้นผมก็ขายรุ่นตัวละพันกว่าบาทนะครับ มันจะไม่รองรับรถไฮบริดพอเข้าโหมดไฮบริดเนี่ยเกจมันจะดับนะครับ แต่ตัวเนี้ยคือมันจะรองรับออกแบบมาสำหรับรถยนต์ไฮบริดโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้นะครับ รองรับรถไฮบริดหรือว่ารถธรรมดาก็ใส่ได้นะ จะเป็นแจ๊ส วีออส ยาริส ดีแม็ก ฟอร์ดอะไรก็ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับพูดง่ายๆยันรถไฮบริดรถติดแก๊สก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวเดียวเลย ครอบจักรวาล รถไฮบริดรถติดแก๊ส รถธรรมดา เบนซิน ดีเซล ใส่ได้หมดนะครับ นี่นะครับ โอเค คลิปนี้จะมารีวิวว่าใส่ได้ นี่วัดรอบวัดไล่ขึ้นหมดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ สวยงาม นะครับ เข็มไวไม่ช้าไม่หน่วงนะครับ วัดรอบอะไรขึ้นไวนะครับ อืม วัดรอบจะขึ้นแบบ ไม่หน่วงนะครับ ขึ้นแบบ smooth ไม่กระตุกนี่นะครับ นี่ smooth นะครับ ลื่นไหลนะครับ อ่ะแล้วก็เตือนค่าต่างๆได้ลูกเล่นเยอะมากเนี่ยเตือนวัด เตือนวัดรอบวัดความเร็วอะไรได้หมดนะครับเตือนได้นะครับหม้อน้ำก็เตือนได้นะครับตั้งเตือนได้ โอเคอันนี้เขาหมดไฮบริดแล้วนี่ไงนี่ไงเขาหมดไฮบริดแล้ว วิธีการดูก็คือเนี่ยถ้าวัดรอบเป็นศูนย์แปลว่าเข้าโหมดไฮบริดนะครับนี่นะครับนี่วัดรอบเครื่องยนต์เห็นไหมเป็นศูนย์ นี่ก็ได้วัดรอบ อันนี้เข้าโหมดไฮบริดแล้วนะครับเห็นไหมเกจไม่ดับนะครับนี่ ไม่ดับนะครับ ชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นบางยี่ห้อมันก็จะดับเนาะเวลาเข้าโหมดไฮบริดนะเกจก็จะดับ เข้าโหมดเครื่องยนต์เกจก็จะติดติดติดดับดับอยู่อย่างนั้นนะครับแต่ยี่ห้อนี้ไม่ดับนะครับนี่นะครับเข้าโหมดไฮบริดแล้วก็ไม่ดับ อ่ะผมเหยียบคันเร่งนะผมเหยียบคันเร่งเพื่อให้เข้าโหมดเครื่องยนต์นะครับรถเขามีสองโหมดไงไฮบริดกับเครื่องยนต์เหยียบคันเร่งนะ อ่าเข้าโหมดเครื่องยนต์แล้วเห็นไหม โอเคครับสรุปว่า LUFI XF รองรับรถยนต์ไฮบริดนะครับอ่ะคลิปนี้รีวิวแค่นี้ก่อนนะครับขออนุญาตดับเครื่องนะครับผม อ่าดับเครื่องเกจก็จะดับไปนะครับ นี่ โอเคนี่ดับแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ดับแล้ว โอเคครับก็ใครสนใจรุ่นนี้ก็ทักมานะครับใส่ได้ทุกรุ่นนะครับใครขับ PRIUS อยู่ก็มาใส่รุ่นนี้ได้นะครับขอบพระคุณมากครับ